อะไรสิ อันนี้อะไรอามี่
อ๋ออามี่
เออนี่บิงอยู่คนเดียว
อะไรอ่ะ
ลิซ่าออกเพลงไหม
เอ้
เหรอ
ย
ก็คือ
แหละที่
อาจจะต้องมีแบบ
เออ อ๋อ
ภาษาใต้
นี่ฟังรู้เรื่องไหม
ฟังรู้เรื่องก็รู้เรื่องแต่เอาเป็นว่า
เออ นี่แหละแล้วแหละแล้วคนเดียว
เออได้ได้
เอาคนนี้ไม่เล่นดิ มาเลยอีเอามาเลยอาการมาเลยอาการนะ
แต่เดี๋ยวอธิบายให้เขาฟังก่อนว่าอธิบายให้เขาฟังก่อนว่าจริงๆเนี่ย
อืม
นี่คนใต้คนใต้นี่คนใต้คนใต้นะอันนี้คนกรุงเทพ
เออกูคนตายกูไม่ได้ตายนะ
คนกรุงเทพ
แต่เราก็พอฟังรู้เรื่องแต่แบบอาจจะมีตอน
อืม
react ไปเลยอาจจะมีใต้ใต้ผสมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วฟังไม่รู้เรื่องได้เขียนซับ
อ่า โอเคแต่วันเนี้ย
อะไรซับอะไรซับข้างล่างเอานะ
เออ
นี่เราจะมา react ของเพลงของ LALISA อะไรเนี่ยใช่ปะ
เออ
LALISA
เออดูยังเรายังเราเอาเราอะ แค่ผ่าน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 พยายามที่จะไม่ดูเลย
อืม
เรายังเรายัง
แต่แบบเว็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 บอะไรเงี้ย
เราแหละแล้ว
อืม แล้วใช่ไหม
เรา
เราไม่เร่งอะไรก็ได้อ่ะดูเอาเอง
เออ
เออเดี๋ยวแบบต้องเราต้องขอแบบว่า
เออ
เข้าธีมนิดนึงเป็นแบบเออ bling bling อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะด้อมเธอด้อม bling ใช่ไหม
บิงบิง
เออเดี๋ยวเราไปจัดอากาเซ่
ให้เข้าคอนเซปต์
เออ
อืม
โอเค
เราไปเปลี่ยนแป๊บนึง
โอเคโอเคเราขอแบบ
โอเค
bling หายไปเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ แบบ ไปเลย
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
คะแนน
เฮ้ยตีมไรวะ
เอามือบุมมาย่าไงว่าเอาทำไม
ไหนดูดู
เห็นป่ะเห็นป่ะเสร็จไหมเสร็จไหม้
อืมโอ แบล็คพิง
อ่ะชะชะชะ
โอเคโอเค เข้าและหนึ่ง
ดี
อ่ะไปไง
อ่ะ อะไรวะ
ตรงนี้ โทษนะโทษนะหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
โอ้ยเออ
เราขอซีนหน่อย
อื
อ๋อ
ว้าว
มอืมหนาวหนาว
น่าแก่ตาย
อะไรเนี่ย อ๋อเป็นตึงตึงตึง
เราเห็นมันมีอันนึงในไอของน้องที่ว่าเป็นที่น้องใส่อย่างเงี้ย
อ่า เออเออปังอยู่ปังอยู่ชุดนี้โอเคได้
เอาเราเห็นในรูป ไม่แต่ตรงนี้ของน้องจะแบบอ่ะเห็นไหมนี่ไม่เหมือนตรงไหนไม่ปากกามาวงไหมมีปาก
อ๋อโอเค
อ่ะกู
เออ
กาไหม
วงให้
ปากกาไหมนี่ไปไหนมา
นี่อะไรยาง เอามารัดเพื่อให้เข้า
ไม่ ฉันอยากให้มันเหมือนที่สุดคือมันแบบย่นย่นย่น
อ๋อมันโยนโยนโอเค
กูส่งข่าวแป๊บนะส่งข่าวแป๊บ
ย่น
อืมอ๋อ
นะส่งข่าว
แก๊บแก๊บ
ส่งข่าว
อ่า
ส่งข่าว
ส่งข่าวส่งข่าว
ส่งข่าว
ส่งข่าวส่งข่าว
ส่งข่าวเมียส่งข่าว
อ๋อส่งข้าว
เออส่ง
เออ
เออ
ข่าว
อ่ะอ่ะอ่ะเอายังเอายัง
แต่อาจจะแบบไม่เหมือนมากนะแต่แบบ
เออ
เออแต่เราเตรียมมาแล้ว
แต่
พยายามแล้วอ่ะพยายามแล้ว
ว่า แต่ก่อนเริ่มมาขอตอนนี้ออกก่อนได้ไหมคือแบบ
พอเลือด
หน้าแก
เลือดไหลแล้วจ้ะ
เอาแบบไม่ต้องเหมือนมากเอาแบบให้รู้ว่าเออ
เอ อ
เออพยายามเต็มที่แล้ว
มัน พยายามเต็มที่แล้ว
ซาเลดี้เวอร์ชันเดือดไปแล้วมั้ง
เอาดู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 ยัง
โอเค อ่ะเริ่มอ่ะเริ่ม
อ่ะ
อุ้ยเราก็แอบตื่นเต้นอยู่แหละแบบว่านะ
อ่ะอ่ะเริ่มเปิดแล้วจ้า
ลิซ่าสู้ๆลูกไป
ไป
อันนี้คือเปิดมาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมเปิดมาเป็นอย่างนี้เลย
มันคือแรกเลยเหรอ
เฮ้ย อาหารอะ มีคำว่าอาหารเมื่อกี้ เออ อุ้ย
โอ้ย
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래.
เยี่ยว
Burn burn burn.
อุ๊ย ดีอยู่นะ
그때 난 네 갈증을 해소 할
โอ้ย
นี่ก็ของแรงแหละ
샴페인 Sip sip 나를 들이켜. 그래도 저 높 이 내 body 받들어.
สีชมพูเนี่ยอะ
Want you to ring the alarm.
เฮ้ย
세상에게 알려 내 이름에다
มา
อ้า มา
เฮ้ย
ดูดูดูตรงไอ้ตรงโอ้เห็นไหมหมวกดำมาหมวกดำปะหมวกกันน็อกอ่ะ
เรา เฮ้ย เออ เฮ้ยอันนี้น่ารักนะชุดเนี้ยชุดนี้น่ารักเออ
เออน่ารักน่ารักชอบ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ยิกยิกจ้า
เฮ้ ย เฮ้ย
เฮ้
นะ
เฮ้ย
ย
โพ
เฮ้ย
ลิซ่าไม่ใช่โพลิส
Put that shit on stereo.
โอ้ยนี่
มือเล็บเห็นเล็บไหม
Promise there's nothing scarier than if anybody come and get it from
โอ้โอ้
อ่า
อืม
แบมแบมแบม
เอามีแบบแบบแบบ
ลายเซ็น
แบบแบบแบบด้วย เฮ้ยอันนี้แซ่บเฮ้ยอันนี้ชอบอันนี้อ่ะ เฮ้ยบูมมาย่าไหมไม่ใช่
หลายอย่างนี้เนาะไล่ไล่อย่างดีนะอย่างแบบ
อันนี้มันก็ประมาณว่า
ก็เปลี่ยนไล่ไล่อย่างดีอ่ะ
เออคือว่าเป็นน้องอะ
อืม
เออ เฮ้ยเจ๋งนะ
เราว่ามันลอง
แบบเออ
เนี่ยเอ้า เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
มีมะละกอกันเหรอ
มีอะไรนะเมื่อกี้
สวยอ่ะ
ต้นมะละกอ
มะละ
ตลกอ
ต้นละกออ่ะ
กอ
ตลกอ
ต้นก่อ
อืม
อุ้ยนี่สวย
เออสวย
อ่า
เฮ้ย
เว้ย
โอ้ อ๋อที่เราบอกว่ามันมีอันนี้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย อืม
ชอบมากอันเนี้ยเออแบบดีอ่ะแบบ
เฮ้ยสวยออก เฮ้ย
อ่ามาแล้วแหละเหรอเมีย
เออ เฮ้ยสวยนะอันเนี้ย
อืม
นี่ไง
แผ่นแผ่นแผ่น
ลิซ่าไง LA
เฮ้ยเราว่า มันก็ร้องได้นะ ล่าหรือจะอะไร
เออ
มันก็ดูท่องจำอยู่นะ
ลาลิซาลาลิซาลามี
อันนี้คือจบแล้วเหรอคะ
จบแล้วโอเคนะ
น้ำตาคอ น้ำตาคอแบบว่า
แต่
อุ้ย MV
ไม่ คือไล่อย่างดีนะแบบมาร่วมกันนะเออแล้วก็
แต่ เออ แต่ถ้า
เออ
ไม่ได้แบบ
แรก
ไม่ได้ดูคัดอ่ะ
เออแรกครั้งแรกก็คือแบบเนี่ยแบบ
อ่าถ้าดูครั้งแรก
เออร้องอย่างเงี้ยเออแบบว้าวอะไรเงี้ยแบบเออแบบ
เออ
ร้อยอ่ะแบบเออประทับใจอ่ะชอบ
อันนี้เพิ่งดูแบบเต็มๆครั้งแรกเลยนะ
เออเธอจะเป็นดาว TikTok คนต่อไป LALISA LALISA ลมี
อ่า เออเฮ้ย อันนี้คือเต้นอย่างเดียวใช่ไหม
แนวนี้เออโชว์แนว
อ๋อ
โชว์
นี้
อันนี้คือโชว์ของเขาเลย
ฝรั่งน่าจะชอบนะแบบทรงผมสุด
เฮ้ยเราก็ชอบ
อืมดีอ่ะ
ไฟลูก
ชุดก็ไม่ได้เลยไอ้นี่นะชุดแบบธรรมะทแมงพออืม
เออ เฮ้ยกางเกงคือหั่นจากอย่างนั้นเหรอ
มีถอนวาง
กางเกงน้องอ่ะกางเกงอ่ะใช่ไหม ทำไมอ่ะ อุ้ยนี่เลิศ น่ารักไม่แต่งอ่ะเออ
สวยอ่ะ
เนี่ยลิซ่า
อืม
เนี่ยลิซ่าเลย ไฟลูกฟาดไปค่ะ
อันนี้คือแบบแตนแบบแตนเต็มเต็มเลยแบบ
อืม
อืมได้เห็นแตนเต็มเต็มอ่ะ
อุ้ยให้วิงหนึ่งที คอม คือเห็นคอม อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอันนี้ทำอีกแล้ว
อืม ดีอ่ะ น่ารักมันครบมันดีมันแบบ
เออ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 
ชมไว้นะ
มันก็ไม่ได้แบบเออ
เออ คือไม่ได้อวยจนเวอร์นะแต่คือมันจริงอ่ะอ่ะโอเคชอบคือชอบแต่คือว่ามันก็คือจริงอ่ะมันก็คือดีจริงอ่ะอ่ะ
เออเออเออ เนี่ยน้องก็แรปอยู่นะ อุ้ยฟาดอ่ะ
Stereo, everyone else on very low, protected like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. Anybody coming, gonna for my man. Gotta catch a case, got up in my hand, bam, bam, bam. Hit after
อุ้ยเราชอบอ่ะ
ยิง เฮ้ยใกล้ไปแล้ว
บางต้องใจเย็น
เออต้องใจเย็นบ้าง
ฟังนะ เออ
เซลาลิซาลา ลิซาลา เนี่ยไม่เคยร้อง
เออ
ลองพยายามอยู่นะ
ปกติน้องจะแบบว่าแค่แรปใช่ไหมจะแบบจะไม่เต็มขนาดนี้หรอ
อืม
คนดีอ่ะ
ทำไมจะร้องไม่เพราะมันร้องเพราะ
อืม
อืม
ร้องเองคนเดียวเต็มเพลง
โอ้ยฉันขนลุกว่ะ
อืม
โอ้นี่ไงจ้ะอุ้ย
ฟาดไปเลยจ้า
โอ้
สายตาเขาสิแดนเซอร์
โอ้ อุ้ยฉันน้ำตาคลออ่ะ
ภูมิใจอ่ะภูมิใจแทนน้องอ่ะแบบดีอ่ะ
เออ มันไปทั่วโลกเลยนะลูก
อืม นี่ไง
LA อ่ะอุ้ยฉันน้ำตาไหลอ่ะ
น้องบอกว่าโอ๊ยน้ำตาไหลอ่ะ ไม่รู้
โอ้ยแบบมันแบบเออ
โอ๊ยตกใจ ไม่แบบเออ น้องบอกว่าให้ทำท่านี้ LALISA
แบบ
อุ้ย น่ารัก
โอ้ยแบบ
เออเก่ง
เออแบบ ไม่คิดว่าดีขนาดนี้ว่าเออแบบเออ
เออเออเออ
โชว์เคสดีมาก
กับคำในว่า
กูร้องไห้
กับคำในว่าไปยังไงอะเราเห็นเขาโดนมาเยอะอะแต่แบบ
ขอแบบแป๊บนึงฉันขอแบบมุกตัวเอง
ร้องไห้สุดๆเลยอะเลียวมาก
เอออยู่ดีๆก็คิด
เออ
ว่าจะไม่ร้องร้อง
แต่ตอนแรกที่รู้ก็คือแบบขนลุกว้าวอะไรเงี้ย
อืม
แต่อันนี้พอเห็นเต้นเต็มๆก็คือว้าว
อืมอืมอืม
ดีอะแบบ
MV ว่าดีแล้วอ่ะมาดูเต้นอ่ะ
แบบเต้น
เอ
แบบเออเออ
ก็คือดี
อ
อันล่างบุรีรัมย์บ้านว่ะ
เออฉากหลัง
ชาก
เออไอ
ชากจะดาอ่ะ
เออ
อ๋อ
อ่ะอากาเซ่อย่างงี้อาร์มี่อย่างเงี้ยเฮ้ยรู้สึกไงวะเห็น
เออ
MV
อืม
เห็นการโชว์ performance ของน้องอะไรเงี้ย
อืม
เออครั้งแรกเนี่ยเออรู้สึกยังไงอะแบบจากคนนอกด้อมนะ
ถ้าเป็นเราใช่ไหม อย่างแรกเลยก็คือเรารู้แล้วว่าแบบลิซ่าเราก็ต้องรู้พื้นฐานแล้วว่าเออน้องแบบปังอยู่แล้วเต้นเก่งอยู่แล้วความสามารถนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนไทยอีก เออแต่ไอที่ดูเมื่อกี้ น้ำตาไหล
จริง จริงอะตกใจ
คือไม่ไอที่มันน้ำตาไหลอ่ะเพราะว่าแบบมันตื้นตันอ่ะมันแบบเฮ้ยแบบ
มันแบบ เออ
ชอบมากก็ชอบมากเลยก็คือไอที่ว่าน้องแบบไอเนี่ย
เออสะบัด
ฉากชัย
เออเออแล้วพอไอฉากนั้นมันมา
เออ
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้องอ่ะ
ดีมาก
แบบอยากจะแบบว่าให้รู้นะว่าและในเพลงก็มีแต่แบบเออฉันอะคือ
ก็ฉันเนี่ยเออ
ฉันอะ LALISA นะอะไรอย่างเงี้ยเออฉันมาจากคือไม่ลืมอ่ะมึงเข้าใจปะคือแบบไม่ลืมแล้วแบบ เออมัน ไม่รู้อ่ะมันดี
อืม
มันดีมากแบบ
โอเค
I love เนี่ย
อืม
I love คือแบบ I น้ำตาแตก
เออ
เออเดี๋ยวเอามีสิ่งแหลกก่อนนะ
เรื่องยังไง
เออ
สิ่งแหลกอ่ะ คิดก็เหมือนกันนะแหละอ่ะขึ้นชื่อว่าเป็นลิซ่า
เออ ขึ้นชื่อว่าเป็นลิซ่า
มึงก็คือใครใครก็รู้อยู่แล้วว่าลิซ่าแบบ ก็คือแบบดีอ่ะคือน้องก็ตั้งใจน้องก็เก่งอยู่แล้วความเก่งของน้องเออทั้งเต้น
เออ อืม อืม
ทั้งร้องจริงๆไม่ได้ร้องใครบอกว่าร้องไม่ดีคือนี่
อืม
เออแต่เมื่อกี้
ฟังได้นะเออ
เรา
เออ
แบบ
ขอนี้เราขอไปกับแกเนี่ยเขาก็ลองได้นะ
เออลองดี
เออร้อง
อืม
บ้าไม่ใช่ไม่ลองไม่ดีเลยนะลองดี
ดี
อืม
ลองดีแรปดีเต้นได้โอ้โหเป๊ะคือนึงอ่ะการแต่งกายก็
อืม
สมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมวัยนะเหมาะสมนะ
เออ เห็นเราเห็นในทวิตบอก14ชุดอะ
เออแต่ละชุดอะไม่ได้ดูเกะกะไม่ได้ดูเก๊ะๆกังๆนะจ๊ะ
เออ
มันแบบมันเข้ากันอืม
แต่ละกาย แบบดี
อืม
MV มีไล่แบบดีส้มคือเอามาร่วมเหมือนความเป็นน้อง
อืม
ทุกอย่างเริ่มต้นตรงนั้นตรงนี้
อืม
แสดงทุกอย่าง
อืม
มันรู้สึกว่าเออมันเข้ากับน้องทุกอย่างอะเห็นมามั่งนิดๆใช่ไหมแต่พอมาร่วมมันเป็นทาง
เอออืม
MV เออมันคือน้องอะมันคือน้อง
เออ
เออ
ดีเออดีอะ
มันคือแบบ LALISA อะ
ซึ่งชุดแต่ละชุดแต่งออกมาดี
อืม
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 แต่ในเนี้ยชุดเยอะมาก
เออที่เท่าที่อ่านมาเออว่ะ 14 15 14ชุดได้มั้งอืม
เราเห็นผ่านเราไม่เราเห็นในทวิตเราเออ 14เออเฮ้ยมึงเห็นแล้ว
ชอบชุดนี้เหรอ
เราอะชอบชุดนี้อันที่เพราะว่าเราไปเห็นไอ้ผ่านๆในทวิตว่า มีน้องตรงเนี้ยเหมือนเขียนชื่อป่ะ
เออลาลิสา
เออเออเราชอบชุดเนี้ย
เออแต่เออคนก็ชอบเยอะอะไรเงี้ย
ชุดสีเทาเนี่ย มันน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
เออมันแบบ มันเป็นนอนมันแบบ
เออ เออ
มึงชอบชุดนี้
เออชอบชุดไหนชอบชุดนี้เหรอ
อ่าไม่
มึงแน่นปะเนี่ยอีดอก
ถ้าเมื่อกี้อะเราชอบชุดไอ้นี้ชุดไล่อะชุดไล่กระโปรงอะชุดไล่ชุดแหลกอะเออเราชอบชุดไล่ชุดแหลก
ชุดแรก อ่าชุดเปิดตัวอ่
เปิดตัวนั้นเหรอ
เออ
า
เหมือนตัวแสบอะยายตัวแสบ
อ๋
ข้างหลังก็จะเป็นแบบ
อะนึกออกปะเออ
อ
พวกที่มันดีแล้วป้าอะไรเงี้
ยายหลีอย่างเงี้ย
เออยายตัวแสบอะ
ยเออ วันนี้วันนี้เราก็เออ มาดูแบ็คพิงค์นู่นนี่นั่นแล้วเรียบร้อยดังอากาเซ่อาร์มี่แล้วก็บลิง
อืม อืมอืม
แล้วก็ฝากติดตาม
ติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง and subscribe
เอ อ กดด้วย
วันนี้ไปก่อน
อืม ไปเดี๋ยวกูไปส่งข้าวแป๊บนึงนะ แป๊บ
มึงหนาวมากเดี๋ยวกูไปเบาแอร์ก่อนนะกูไปก่อนนะ
กดไลน์แมน เออเออ ได้ได้เดี๋ยวกูไป
โอเคซ้อมเต้นแป๊บ
แป๊บนึงนะป้าเสร็จป้ากะเพราเสร็จแล้วใช่ไหมคะไปเลยค่ะ
รีบเอาเร็วเขารออยู่
เอาไปค่ะ
เลยว่าเอามีชุด
ถอดหมวกอะไรยัง
ไม่ต้อง
อ๋อโอเค อืม